เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
19:14 น.กรุงเทพมหานครเผยขั้นตอนการออกไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิดยืนยันเป็นไปตามขั้นตอนและกฎหมาย 19:28 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับมอบสิ่งของอุปกรณ์จากสถาบันวิทยาการตลาดทุนส่งต่อสมุทรสาครสนับสนุนการปฏิบัติงานป้องกันโควิด 19:35 น.กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ตั้งบัญญัตินั่งประธานสภาที่ปรึกษาพรรคด้านอภิสิทธิ์เป็นรองประธานสภาขณะมีมติส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมเขต3นครศรีธรรมราชขีดเส้น5กุมภาพันธ์ได้ตัวผู้สมัคร 19:40 น.กระทรวงพาณิชย์แนะผู้ส่งออกกระจายขายมันเส้นในตลาดใหม่ของจีนทดแทนตลาดเดิมชี้ความต้องการใช้มากตลาดเป็นของผู้ขายล่าสุด 19:57 น.จังหวัดปทุมธานีสามีภรรยาร้องปวีณาลูกชายวัย1ขวบ6เดือนถูกพี่เลี้ยงทำร้ายอาการโคม่า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup